รู้ไหม สมองไม่ได้คิดคนเดียว เช้าวันนั้น ลิลลี่เดินเล่นอยู่กลางทุ่ง แสงเช้านุ่มๆ ลมเบา ทุกอย่างดูเหมือนวันธรรมดา แต่จู่ๆ เธอก็ชะลอฝีเท้า ไม่ได้เพราะกลัว ไม่ได้เพราะเห็นอะไรแปลก แค่รู้สึกว่าควรหยุด ลิลลี่นั่งลง เอียงหัวเล็กน้อย เหมือนกำลังฟังบางอย่างที่ไม่ได้มาจากข้างนอก เพราะนักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่า ในลำไส้ของเรามีระบบประสาทของตัวเอง เรียกว่า enteric nervous system มันมีเซลล์ประสาทนับล้าน และสื่อสารกับสมอง ผ่านเส้นประสาทเวกัส ตลอดเวลา จุลชีพตัวจิ๋วในลำไส้ยังช่วยสร้างสารสื่อประสาท อย่างเซโรโทนินและกาบา ที่ส่งผลต่ออารมณ์ ความเครียด และการตัดสินใจ นี่คือเหตุผลที่บางวันเรารู้สึกไม่เหมือนเดิม ทั้งที่โลกไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย ลิลลี่สูดอากาศช้าๆ ร่างกายค่อยๆ ปรับจังหวะ เหมือนข้อมูลภายในกำลังถูกจัดเรียงใหม่ แล้วเธอก็ลุกขึ้น เดินต่อ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ความจริงคือ ร่างกายของเธอเพิ่งส่งข้อมูลไปถึงสมอง ก่อนที่ความคิดจะเริ่มทำงาน และนักวิทยาศาสตร์รู้แล้วว่า กระบวนการแบบนี้ไม่ได้เกิดกับลิลลี่คนเดียว มันเกิดขึ้นกับเราทุกคน ทุกวัน โดยที่เราไม่เคยรู้ตัว